สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง Shanamonroll กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาแสดงละครสั้นเรื่อง กล่องปริศนาในห้องศิลป์จะเป็นไงเดี๋ยวไปดูเลยกันเลยนะคะ เรื่องเล่าของโรงเรียนซากุระ เขาว่ากันว่า กล่องที่อยู่ในห้องศิลปะ ห้ามเปิดเด็ดขาด คุณครูทุกคนต่างสั่ง ฮะทำเสร็จแล้วอะ ทำอะไรดีครูก็ยังไม่มาเลย วิ่งเล่นในห้องได้ไหม ฉันยังวาดไม่เสร็จเลย อืม ว่าแต่กล่องเนี้ยฉันสงสัยมานานแล้ว ว่าทำไมคุณครูถึงบอกว่าไม่ให้เปิดอะ มันก็เป็นดูเป็นกล่องปกติที่ไม่น่ามีอะไร แต่เราได้ยินมาว่า เป็นของผอ.เก่าด้วยนะ อืมผอ.เหรอ ใช่เป็นผอ.รุ่นก่อนๆเลยที่ยังเป็นผู้หญิงอะ ฮะ โห อืมงั้นฉันไม่สงสัยดีกว่า
บอกไม่ให้ยุ่งหรอกวางสักกลางห้องเลยอ่ะ
อืม แต่ว่าอาจจะมีอะไรที่ครูห่วงละมั้ง
ของอะไรอ่ะ ของกินนะเปล่ากลัวเราแย่งกินนะเด้
โห เห็นบอกว่ามันอยู่ตั้งแต่สมัยที่ผอ.คนเก่ารุ่นโน้น ยังอยู่อ่ะ
ลูกอมโบราณ
โห ป่านนี้มันคงเน่าไปแล้วมั้ง พูดอะไรไม่รู้ เน่าไปแล้วมั้งครูจะมาห่วงอะไรนักหนานั่นเนี่ย พอตอนเย็น พวกนายอย่ารู้ไหมว่าข้างในกล่องมันคืออะไร ฮะ อย่าไปยุ่งกับกล่องนั้นนะ กล่องนั้นน่ะเขาลือกันมาตั้งหลายปีแล้วว่าอย่าไปยุ่งอ่ะ
เออจะไปยุ่งทำไมอ่ะไม่ใช่ของ เราซะหน่อยน่ากลัวออก
นี่ค่ะ คนพ้นนะว่าว่าเว
เฮ้ยแต่พูดถึงตูแป๊บเดียวก็คงไม่เป็นไรหรอกมั้งแหมแค่แวบเดียวอะไรไม่เสียหายหรอกแค่อยากรู้เฉยๆมันเป็นอะไรเผื่อเป็นลูกอมไงหมูยอปะ
โอ้โหพวกนายนี่ห่วงแต่เรื่องกิน แต่ว่าครูเขาอุตส่าห์ห้ามนะอาจจะมีอะไรลึกลับก็ได้นะอาจจะไม่ใช่ของกินน่ะ
พวกแง้มนิดเดียวดูแล้วมันก็สบายใจแน่นอนหลับวันเนี้ย
นายก็ไม่ต้องไปแคร์สิ
ไม่ได้แล้วสนใจตั้งแต่กลางวันทำไมอ่ะ
โอ้ไปดีกว่ากลับบ้านดีกว่าลบกระดาษเสร็จแล้ว เฮ้ย เล่นเป็นโนไปมึง โอ้อย่าไปสนใจเลย ป้าป้าหยิบกล่องแล้วก็ไปดูกัน ใครถืออ่ะ
ฉันขอแค่ดูเฉยๆฉันไม่ถือนะ
โหพวกนายนี่ ป่ะ ไปเปิดหลังโรงเรียนดีกว่า แล้วครูจะไม่เห็นเหรอ ไม่เห็นหรอก ครูกลับบ้านหมดแล้วมั้ง
ระวังระเบิดนะป้าม
โอ้ย ระเบิด ชอบพูดอะไรก็ไม่รู้ ไม่เห็นจะมีสาระเหมือนฉันเลย
โอ้โหคนมีสาระ
จ้า มาไปแกะกัน อาจจะมีพวกแบบว่าแท็บเล็ตให้เราเล่นอะไรแบบนี้ก็ได้แล้วครูหวงอะ มา พวกนายคิดว่าจะเป็นอะไร
ลูกอมโบราณแน่นอน
นี่ก็คิดแต่เรื่องกิน ฉันว่าเป็นไก่ยอ โอ้ย ฉันคิดว่ามันเป็นระเบิดป้ามแน่เลยอ่ะ เฮ้ย
ลูกเบตองก็เปล่าอ่ะ
แกะ โอ้ย มาแกะ หนึ่งสองสาม
เฮ้ย
เฮ้ย นี่มันอะไรกันเนี่ย
อะไรอ่ะนายรีบปิดเลย
โอ้เอาปิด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 เมื่อกี้มันคืออะไรอ่ะของเล่นมือเหรอ โอ้โห
บ้าสภาพมันไม่เหมือนของเล่นเลยนะ
อืมฉันคิดว่าปล่อยไว้ตรงนี้แล้วไปเข้าห้องเอ้ยเข้าบ้านดีกว่า
น่ากลัวแล้วใครจะเอาไปเก็บบ้านเดี๋ยวกูด่า
โอ้โห ก็บอกว่าแมวหลังโรงเรียนมาฆ่าไปสิ
แมวบ้านมึงคาบมือ
เอ้า อะไรเนี่ยด่าฉันอีกแล้วบายบายบายกลับกลับกลับเออบาย
อืมฝันร้ายแน่เลยกู
โอ้ยรีบกลับ เอาหายไปแล้ว วาร์ปได้ด้วย เอาเพื่อนอะไรวาร์ปได้ กลับบ้านดีกว่าเพื่อนน่ากลัวกว่ามืออีก โอ้ยเย็นสบายใจเฉิมเลยอ่ะเอาเหอฟู รีบเข้านอนดีกว่า เดี๋ยวจะฝันถึงเพื่อนเอาเออ เออ โอ้ยไม่ร้อนขนาดนี้เนี่ยโอ้ โอ้ย โอ้ช่วยด้วย ช่วยด้วยโอ้ยไฟไหม้เท้าเจ็บโอ้ยช่วยด้วย เฮ้ยเฮ้อเฮ้อเฮ้อ อ้าวไฟไม่อยู่แล้ว สงสัยจะเป็นแค่ฝันสินะ แต่ฉันรู้สึกไม่ค่อยสบาย <coughs> โอ้ย วันนี้น่าจะไม่ได้ไปโรงเรียนไม่ต้องลาครูหรอกส่งรูปไอติมวานิลาก็ไปให้ก็ดีละ วันนี้ลาโอเค เฮ้อวันนี้ลา เอ้าใครทักมา อ้าวเพื่อนกลุ่มเพื่อนมัวนี่นะเพื่อนวับตัวได้ มีอะไรอ่ะ เออสงสัยจะไม่ได้ไปโรงเรียนเหมือนกันแน่เลย นี่มันก็จะเที่ยงอยู่แล้ว มีอะไรวันนี้ไม่ได้ไปโรงเรียนหรอเพื่อนๆ วันนี้ไม่สบายหนักเลย
ฉันก็ไม่สบายเหมือนกันโอ้ยมีเรื่องแปลกๆว่ะเมื่อคืนฝันว่าอยู่กลางไฟแล้วตื่นมารู้สึกเหมือนยังร้อนอยู่เลยอะ
ว้าว ว้าวว้าว
เลยทำไม่สบาย
ฮะ ฉันก็ฝันแบบนั้น ฉันก็ฝัน
จริงอ่ะ เออรู้สึกแย่เลยแล้วฉันก็รู้สึกกลัวมากด้วยอ่ะ มันจะเกี่ยวกับมือเมื่อวานปะวะ
เราก็เหมือนกัน อย่าบอกนะว่าเป็นเพราะ ลูกอมโบราณ ที่พวกเธอเดากัน
ไม่เอา อยากนอนแล้วกลัว
ทำไงดีอ่ะ เราต้องยกดัมเบล โอ้ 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 โอ้ยกไม่ไหว จะเป็นไปได้ยังไงอ่ะ แค่เป็นมือเอง มันจะทำอะไรพวกเราได้ อาจจะเป็นของเก่าแก่เป็นหุ่นมือ มันจะทำอะไรพวกเราได้อะพวกเรานี่แข็งแกร่งมีซิกแพคมีกล้าม โอ้ ไม่ไม่ไม่ฉันต้องไปอาบแดด เออ โอ้โห ยิ่งลอยเข้าไปใหญ่เลย หรือว่าจะเป็นเพราะมือเมื่อวานจริงๆ นี่พวกนายนะ พวกเรามามีอะไรอ่ะยิ่งไม่สบายอยู่ โอ้โหอย่าเพิ่งอ้วก คือ ฉันรู้สึกว่าจะเป็นเพราะมือเมื่อวานหรือเปล่า
อ่ะ ฉันไม่แน่ใจนะแต่ว่าฉันรู้สึกไม่ดีตั้งแต่เห็นเมื่อวันนั้นแล้วอ่ะ
แล้วพวกนายฝันเห็นถึงไฟเหมือนกันใช่ไหม
ใช่
ใช่ใช่
ใช่ตื่นมายังรู้สึกร้อนอยู่เลยนี่พูดจริงๆนะ
โอ้โห นี่ใหญ่แว่น นี่พูดจริงหรือพูดหลอกเนี่ยเสียงดูไม่มีแรงเหมือนเมื่อวานเลย อืม นั้นเราพรุ่งนี้ว่านะ พวกเราจะไปโรงเรียน ถามพวกเรายัง เอา จะได้ไปรู้เรื่องไง
ไม่เอาฉันอยากนอนอยู่บ้านอะ
ย้อยอย่าเพิ่งขี้เกียจเด้
มันก็รวมยอดไปเลยแล้วกัน
โอ้ย เอางี้เดี๋ยวฉันจะพามาเล่นอะไร เอาป่ะ จะได้มีแรง
อืม ไม่เล่นแล้วกลับบ้านนอนแล้ว
โอ้ยไม่อยากรู้เรื่องแล้วไงว่ามันเกิดอะไรขึ้นถึงพวกเราเป็นอย่างเงี้ย
ไม่อยากรู้ตรงนั้นหรอก
พวกนายไม่กล้าอะไรเลยจริงๆเลย ไปอ่านในเน็ตก็ได้มา ฉันคิดว่ามันต้องมีเรื่องเล่าอ่ะ
อืม ไม่เอาไม่อยากรู้
เราไปไหนแล้วอะ เดินไปไหนอะ ไปอยู่ในห้องน้ำทำไม เรื่องเล่าเกี่ยวกับโรงเรียนซากุระเรื่องกล่องปริศนา
โบราณ
เอ้า ในเน็ตไม่มีสงสัยต้องไปถามพาโลงอะ พาโลงคนเก่าๆแก่ๆนะ อ้าวแล้วคนอื่นอะไปไหนไม่รู้ช่างเหอะ เอา เอาอยู่ไหนอะ ไปไปไป แต่เราต้องถามนะเวลามีพาโลงถามว่านี่ทำไมไม่มาโรงเรียนบอกว่าเราเป็นกรรมการฝ่ายปกครอง อะไรแบบนี้ก็ได้ เดี๋ยวฉันพาวาร์ปเลยดีกว่าฉันรู้สึกว่ามันช้าเกินไป เอ่อเอาพาลงไม่อยู่มีแต่พออ เราชอบแต่งตัวสีเดียวกันแล้ว พาลงอะไรไม่รู้ชอบใส่สูทอ๋ออันนี้ลุงอันนี้ลุงผอเอ้ย ลุงพาลง เอิ่ม มีอะไร คือ เคยฟังเรื่องเล่าไอ้ที่เป็นมือไหมครับเออทำไมหน่อย คือแบบว่าผมอยากรู้อะครับว่ามัน เป็นเรื่องมายังไงอะไรยังไง อ๋อ ก็คือตอนนั้นใช่ไหม มันเป็นสงครามของแบบว่าญี่ปุ่นกับอเมริกาใช่ไหม แล้วมีแม่คนหนึ่งที่เป็นผอ.คนเก่าของโรงเรียนเนี่ย เขาจับมือลูกเพื่อที่จะพาหนีระเบิด แต่อยู่ดีๆจับไปจับมาเหมือนระเบิดมันจะลงมาโดนลูก เหลือแค่มือลูก แต่ว่าตัวลูกนี่หายไปไหนไม่รู้ แล้วก็เขาก็เลยเอามาเก็บในกล่อง นะ โอ้โห นี่มันเป็นเรื่องที่น่ามหัศจรรย์มาก แล้วไหนบอกไม่มีแรง โอเคครับไปได้เลยครับ เออบ๊ายบาย ฉันคิดว่านะ เราต้องไปทำอะไรสักอย่างละ เราไปทำบุญให้เขากันดีกว่า ทำบุญ ทำบุญทำบุญทำบุญ เราต้องทำบุญ เราต้องทำอะไรเอาหายไปแล้วเพื่อนอยู่นี่ เอาลุงผอมาทำไมครับไม่ใช่ผอ พาลงใส่สูทซะด้วย ผอลุงพาลงโรงเรียนนี้หรูหรามาก ใส่สูท กระโดดข้ามมาได้ปะโอ้แค่นี้ก็ไม่ได้ มา ฉันจะพาไปพิสูจน์ว่ามันมีจริงไหม โอ้ย ก็รู้แล้วไงว่ามีจริงแม่ ไม่งั้นพวกเราก็ไม่เป็นแบบนี้หรอก เอาทำบุญทำบุญ ที่นี่แหละ ที่ทำบุญ
พวกเรานี่ก็บ้าเนาะใส่ชุดนอนวิ่งทั่วเมืองอยู่ได้วะ
เอ่อแต่ว่าคนมองเราเยอะมากเลยนะ
ใช่สิใครจะใส่ชุดนอนวิ่งออกมานอกบ้านอ่ะ
เอา มันก็เป็นสไตล์อย่างหนึ่งหรือไม่เขาก็มองว่าฉันหล่อแล้วก็เพื่อนๆเขาก็แบบว่าสู้ไม่ค่อยได้ก็เลยมองฉัน แล้วก็มองเพื่อนๆอะไรแบบนั้นยา
กล้าคิดนะ
ทำไมอะคนมันหล่อเหลาอะ มา หาท่าไหว้ก่อน นี่แหละ ไม่ใช่ อันนี้ก็ได้ จะมาว่าฉันทำไมล่ะ เออว่างั้นไปขอให้ ขอให้อะไรดี เดี๋ยวฉันขอเองขอให้ อะไรอ่ะ ขออะไรดี ขอให้ สองแม่โลกได้มาเจอกันอีกนะครับสาธุไปรีบกลับเลย ฉันกลัวแล้ว เอาไม่กลับเหรออยู่นี่แหละบ๊ายบาย อ้าว หนีก่อน กลับบ้านแล้ว ขโมยรถ รอให้ไฟแดงก่อนไฟแดงไฟแดง เฮ้ อ้าวรถคันนั้นไปแล้ว ขอแย่งรถก่อนนะครับ อ้าวผ่าไฟแดงอ่ะ เอ้ย มีคนผ่าไฟแดง ก็จบไปแล้วนะคะกับละครสั้นเรื่อง กล่องปริศนาในห้องศิลปะเป็นยังไงกันบ้างคะถ้าสนุกนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ คลิปหน้าเราจะทำอะไรอีกอย่าลืมติดตามและรอรับชมได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย